สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ NBA News ครับ แล้ววันนี้ก็เช่นเดิมครับ เป็นการ collab กันระหว่างทางด้านของ Steve Nut American Game แล้วก็ Double Clutch นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของพี่ Steve Nut เนี่ยครับเพจ Facebook ผมทิ้งไว้ใต้ description ด้านล่างแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์ไปกดติดตามกันด้วยนะครับ มาถึงข่าวแรกครับ แล้วก็เป็นข่าวช็อกวงการนะครับ <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยเลย แต่ว่ามันแอบช็อกผมอยู่นิดๆนะครับนั่นคือการที่ Milwaukee Bucks ครับ ตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวเจวอนคาร์เตอร์เข้ามาร่วมทีมแล้วนะครับ หลังคาร์เตอร์เนี่ยถูกปล่อยตัวจากบรูคลินเนสนะอ่ะทุกคนต้องตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆ นิดนึงนะครับ คือ Bucks เนี่ยต้องหาคนมาลงสนามแทนแพทคอนอฟตันนะครับ เพราะว่าแพทคอนอฟตันเนี่ยบาดเจ็บอยู่นะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าให้ความสนใจกับโกรันดรากิชอยู่นะครับ แต่ว่าดรากิชเนี่ยได้ย้ายไปเนสแล้วใช่ไหมซึ่งเนสเนี่ยพอได้ตัวดรากิชมา ก็เลยปล่อยเจวอนคาร์เตอร์ออกไป ซึ่งบัคเนี่ยแหละครับก็ไปเอาตัวเจวอนคาร์เตอร์ซึ่งถูกปล่อยจากเนสมาร่วมทีมจนได้ครับ ทีนี้มาถึงข่าวที่ 2 ครับ อันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับเซนเตอร์หน้าเก่า แต่ว่าฝีมือยังเก๋าอยู่คนนี้มาก ๆ ครับ ถึงด้านของเดมาคัสคาวซินครับ เพราะว่าทางด้านของเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยครับ ได้ตกลงต่อสัญญาให้เดมาคัสคาวซินอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลนี้แล้วนะครับ หลังที่จะเข้าร่วมทีมมาด้วยสัญญา 10 วันในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ โอ้โห ก่อนหน้านี้ถ้าใครได้เช็คทางฝั่งข่าวต่างประเทศเนาะ ก็จะมีแบบว่า where will he go next หรือว่าแกจะไปไหนต่อนะครับ แต่สุดท้ายก็สามารถลงหลักปักฐานกับ Denver Nuggets และเล่นกับนิโคลาโยคิชได้แล้วนั่นเองครับ แล้วทีนี้มาถึงข่าวของ 76er กันบ้างนะครับ ถึงด้านของวิลลี่คอลลี่สไตล์อดีตเซนเตอร์ของ Dallas Mavericks นะครับ ได้รับโอกาสย้ายมาร่วมทีม Philadelphia 76er ด้วยสัญญา 10 วันแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิลลี่นะครับเพิ่งถูก Dallas Mavericks ปล่อยตัวทิ้งในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะฮะ น่าจะไปเป็นเซนเตอร์ตัวสำรองแทนอันเดรดรามอนที่เพิ่งถูกเทรดไปบรุกลินเนสนั่นเองครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าพอลมิลแซปจะสามารถมีความฟิต มีความปึงปังได้มากแค่ไหน การที่เอาวิลลี่คอลลิสไตล์เซนเตอร์ตัวใหญ่มาเนี่ยก็น่าจะช่วยทางด้านของ 76er ได้พอสมควร แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าอาจจะต้องรอดูผลงานอีกทีหนึ่งนะฮะ มาถึงข่าวต่อมาครับ เป็นข่าวของ Boston Celtics ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้เติม 2 ผู้เล่นนะครับ ด้วยสัญญา 10 วัน ประกอบด้วย Malik Fitts และ Kelan Martin นั่นเองครับทางด้านของตัวฟิตส์เองเนี่ยเคยลงสนามให้กับยูทาห์แจ๊สในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเคลนมาตินก็เคยลงสนามในฤดูกาลนี้เช่นกัน แล้วถือว่ามีผลงานที่โอเคกับเพเซอร์ด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมไปหามาเนี่ยก็คือเหมือนว่าเคลนมาตินจะเคยมีความสัมพันธ์ของกับทางด้านไม่ใช่ของสิต้องบอกว่ากับทางด้านแบรดสตีเฟนด้วยนะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูครับว่า 2 คนนี้จะสามารถมาช่วยทีมเซลติกได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้า 2 คนนี้ทำผลงานได้ดีเนี่ยน่าจะเป็นผลประโยชน์กับเซลติกมากพอสมควรฮะ ทีนี้ก็มาถึงข่าวที่หลายๆ คนน่าจะจับตามองโดยเฉพาะแฟนๆ Warriors นะครับ นั่นก็คือการกลับมาของ James Wiseman ว่าแกจะกลับมาเมื่อไหร่กันแน่เนาะทีนี้ก็มีข่าวล่าสุดเผยออกมาแล้วครับ แต่ผมอยากเน้นตรงนี้ให้ฟังก่อนนะว่า มันยังไม่ใช่ Official แล้วมันก็ไม่เชิงข่าวลือซะทีเดียว ผมว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนี้ก็อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูก่อนนะครับ คือมันมี Lock On Warrior Podcast นะครับ ซึ่งก็มีไลฟ์ใน YouTube ด้วยนะ แล้วจริงๆ น่าจะมี host หลายคน ซึ่งผมไม่รู้นะว่ากี่คน แต่มี 2 คนแน่ ๆ แล้ว คือ Dieter Kurtenbach แล้วก็ Cyrus Sasas นะครับ ซึ่งในไลฟ์นั้นเนี่ย Cyrus Sasas ได้ออกมาพูดคนเดียวนะครับ แล้วเขาก็ได้เอ่ยถึง Dieter Kurtenbach เหมือนกันว่าก่อนที่จะมาไลฟ์หรือว่าการมีหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Dieter Kurtenbach บอกว่า เฮ้ย ทางด้านของ James Wiseman น่าจะกลับมาลงเล่นได้นะครับ ในวันที่ 1 มีนาคมนั่นเองนะ เออ นะครับ ซึ่งมีแหล่งข่าวบอก Dieter Kurtenbach มาเนาะ แล้วถามว่า เฮ้ย ไอ Dieter Kurtenbach เนี้ยคือใคร เขาเขียนไว้ใน Twitter ของตัวเองนะครับ ว่าเป็น Bay Area News Group Sport Columnist นะครับ ก็ดูแล้วก็มีทรงที่น่าเชื่อถืออยู่พอตัวนะ เออ เพราะฉะนั้นก็ผมเลยบอกไงว่ายังให้อยากฟังหูไว้หู แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ผมว่ามีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่าจาก The Athletic เนี่ยครับ น่าจะเป็น Anthony Slater นะ ก็ได้ออกมาบอกว่าทางด้านของ James Wiseman เนี่ย 5 on 5 scrimmage ได้แล้ว หรือว่าแบบแข่ง 5 ต่อ 5 กับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วทั้ง full court ทั้ง half court ถูกไหมรวมถึงยังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกด้วยว่า เฮ้ย อาการของเขารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว รวมถึงสามารถ dunk ได้แล้วด้วย ถ้า rehab หรือว่ารักษาตัวเสร็จในขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่ใน shape จริงๆ ก็น่าจะได้ลงไปเล่นใน G League ก่อนสักเกมหนึ่งหรือ 2 เกมอะไรประมาณนี้ ก่อนที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ Warriors นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจครับเนาะแต่ผมก็อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังอย่างครบถ้วนว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ชัวร์ขนาดนั้นว่าจะกลับมาวันที่ 1 นะ มันอาจจะกลับมาในช่วงเดือนมีนาเนี่ยแหละ แต่ต้องรอดูว่าช่วงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับข่าวนี้เนาะ ทีนี้ก็มาถึงข่าวต่อมาครับ ซึ่งเป็นข่าวของผู้เล่น Warriors เหมือนกันอย่างจอร์แดนพูลครับ ทางด้านของ Connor Letourneau นะครับ จาก The San Francisco Chronicle เนี่ย ได้ออกมารายงานนะครับ ว่าทางด้านของ Golden State Warriors อ่ะจะพยายามในการเซ็นตัวการ์ดจอร์แดนพูลใน Multi Year Extension ครับ Multi Year Extension คืออะไรครับ ก็คือการต่อสัญญานะครับ แบบหลายปีนั่นเองเนาะในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าในช่วง off season หรือว่าปิดฤดูกาลนี้นี่แหละครับ ซึ่งทางด้านของคอนเนอร์เนี่ยครับก็บอกเพิ่มเติมว่าที่พยายามจะต่อสัญญาในตอนนี้เนี่ยเพื่อที่จะไม่ต้องมีเรื่องปวดหัวนะครับตอนที่ทางด้านของจอร์แดนพูลเป็น restricted free agent ในปี 2023 นั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของเลอโทนัวเนี่ยก็ยังเขียนไว้อีกว่าคีธสมิธนะครับที่เป็นเจ้าพ่อในเรื่อง salary cap จาก Spotrac เนี่ยนะครับก็ได้คาดการเอาไว้นะครับว่า Warrior เนี่ยอาจจะมีการให้สัญญาถึง 4 ปี 80 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าให้หารตรงๆ ง่ายๆเนี่ยก็ปีละ 20 ล้านครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูแหละครับว่าทางด้านของ Warriors ในช่วง Off Season จะยื่นด้วย rate นี้จริงๆหรือเปล่า และทางด้านของ Jordan Poole นะครับจะตัดสินใจยังไงบ้าง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามเลยทีเดียวฮะ และมาถึงข่าวสุดท้ายกันหน่อยนะครับก็เป็นข่าวเศร้าเนาะเพราะว่าเดเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขารู้สึกใจสลายมากๆ ไม่สามารถที่จะชมเกมที่ CJ McCollum เพื่อนสนิทของเขาใส่ชุด New Orleans Pelicans ลงสนามได้จริงๆนะครับก็ไม่แปลกใจเนาะก็สนิทกันมานานรวมถึงอยู่ทีมเดียวกันมานานนะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับในการปรับตัวกับเรื่องนี้นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบข่าวแล้วครับ จบข่าวแล้วจริงๆนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์กันให้เยอะๆด้วยนะครับ ให้กับทั้งผมแล้วก็พี่สตีฟนัทด้วย แล้วถ้ามีเรื่องไหนหรือว่าข้อมูลไหนบางส่วนที่ผิดพลาดไปเนี่ยครับ ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ